สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี นะคะ นะคะ ไฟต่ำค่ะ projector ทางร้านทุกตัวเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะคะ ไฟสูงค่ะ ไปค่ะ ชมแสงหน้าตัวรถนะคะ ไฟสูงค่ะ ไปค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ แสงสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi X-Pander นะคะ ลูกค้านะคะได้เลือกติดตั้งนะคะ เป็น projector Bi-VOX สามจุดหนึ่ง นะคะ พร้อมบลาด Quick Start นะคะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ